ไปง่ายหลวงพ่อท่านไม่รู้ก็ได้ดอก ไม่ใช่กระเบื้องถลอกก็แล้วกัน พอตรงสัดส่วนขยับหน้าหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวอันนึงไปได้
ขยับหน้าไปชนนู่นเลยแล้วก็หงายท้องให้หลวงพ่อใส่ญาติมา
ยกเลยยกเลยยกเลย
ยกขึ้นแล้วค่อยหงายก็ได้ยกขึ้นหงาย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 
นิดเดียว
หงายหงาย
เดินเดิน
พ้นแล้วไปเลยสินี่ นั่นแหละ เฮ้ยชนบนนะอย่ายกแรง
มันสุดจะปล่อยละปล่อยคน จะ
ถึงที่หมายแล้วพ่อจะดูสัดส่วนก่อน ดูสัดส่วนตรงไม่ตรง
เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา
นี่แหละตรงกลางอันนี้
โอ้งามจริงๆมาอยู่บนนี้เด่นสง่า
ตรงไหมตรงไหมตรงไหม
ดูสัดส่วนก่อนเดี๋ยว